นมัสการเจ้าค่ะหลวงตา คือพอฟังพี่ๆเขาส่งการบ้านนะคะก็เลยรู้แล้วคือเบสอะ พอกลับไปคราวที่แล้วอะค่ะเบสอะพยายามที่จะไปละความมีตัวตนเจ้าค่ะหลวงตาซึ่งมันก็เข้าใจผิดอยู่แล้วอะค่ะจน หนูแล้วหนูไม่เห็นเลยนะคะว่าหนูเข้าใจผิดอะค่ะหนูก็จะไปหาวิธีการเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยพ้นจากตัวตนไปอะค่ะมันก็เป็นการทำทำทำตลอดเลยค่ะจนกัลยาณมิตรเขาสงสารหนูเขาก็เลยถามว่าเบสทำอะไรอยู่เบสก็เล่าไปอะค่ะ ทีนี้ ท่านก็เลยให้ปัญญามาค่ะว่าเฮ้ย ตัวตนของเราอ่ะมันไม่มีอยู่แล้วนี่นาแล้วเธอต้องไปทำอะไรพอเพื่อนพูดอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยสงบแล้วมีปัญญาขึ้นมาทีนึงเจ้าค่ะหลวงตาแต่พอเลยไปหนูว่าขาดโยนิโสมนสิการค่ะ หนูก็จะกลับไปหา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 อีกอะค่ะจนมาถึงวันนี้ที่วัด ก็เพื่อนๆถามว่าเบสจะส่งการบ้านอะไรเบสก็จะส่งว่าหนูยังละสักกายทิฏฐิไม่ได้ พอแค่จะถามแค่นี้ค่ะมันก็สำนึกว่าอ้าวแค่คำถามนี้ก็รู้แล้วว่าหนูอะเข้าใจผิดหนูมีตัวตนยืนพื้น ว่าหนูมีตัวตนเราต้องละอะไรอะค่ะมันก็เลยไม่ได้อยู่บนสัมมาทิฏฐิอะค่ะหลวงตาทีเนี้ยพอมาอยู่วัดก็เลยได้ฟังได้ปัญญาเจ้าค่ะ
ก็รู้ไปหมดแล้วเนี่ยรู้ไปหมด ที่พูดมามันถูกหมดแล้วแต่มันรู้ไปหมดแล้วไงเบส
มันก็เล่าเรื่องผิดได้ค่ะ
แล้วก็รู้แล้วแก้ไข ไม่ใช่เอาตัวเราไปแก้ไขกัน รู้แล้วแก้ไขในสิ่งที่ผิดเข้าใจผิดไม่ใช่ แก้ไขหมายถึงว่าตัวเราไปทำแต่คือเปลี่ยนความเห็นผิดเราเข้าใจผิดในการมาแก้ไขเป็นความเห็นถูกก่อนนะ
หนูเป็นเด็กห่างวัดเจ้าค่ะหลวงตาพอมาวัดทีก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันเข้าใจได้ง่ายขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่วัดซะเลยไม่ต้องออกไปซะอย่างนั้นเนี่ย
หนูก็อยากอยู่แต่มันอยู่ไม่ได้
เด็กห่างวัดแล้วก็เป็นโรคสติแตกปัญญาขาด อย่างนั้นโกนหัวเลยเดี๋ยวนี้ไม่ชี้เอามีดโกนมา ไม่ต้องกลับไปเลย
จะพยายาม พิจารณาและโยนิโสมนสิการตัวเองใหม่ค่ะขาดเรื่องนี้มากๆเลยค่ะหลวงตา
สาธุดีแล้วดีแล้ว
ขอบพระคุณเจ้าค่ะหลวงตา
เอาคนต่อไป
กราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงตากราบขอโอกาสเจ้าค่ะ
ว่าไง
ก็ถ้าเป็นในสิ่งที่เป็นความเข้าใจผิด ที่เห็นความเข้าใจผิด มันเหมือนผิดดูผิดตัวเจ้าค่ะหลวงตา มัน
เป็นไงดูผิดตัวยังไงก็จะผิดยังไง
ดูผิดตัว ในความเข้าใจที่ได้พี่มุ้ยเมตตาอธิบาย ก็คือเหมือน คำว่าความคิดปรุงแต่ง สังขารปรุงแต่งอย่างเงี้ยเจ้าค่ะหลวงตา มันเป็น เหมือนมันติดไปกับเนื้อเรื่องอะค่ะ เหมือนเป็น เหมือน ทั้งความคิดความรู้สึกอารมณ์ต่างๆสิ่งที่มีที่เกิดขึ้นมา แล้ว มันเหมือนเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้จะต้องดับไป แล้วมันเหมือนก็เลยมี เหมือนความเข้าใจผิดมันตั้งต้นที่มีตัวเรา แล้วคิดว่าความเข้าใจตอนแรกอะคิดว่าตัวเราเหมือนกับว่าพอมีตัวเรา ต้องเห็นสิ่งเกิดดับ พอมีสิ่งความมีขึ้นมา ก็คิดว่าความมีพวกนี้ จะเห็นมันแล้วก็ให้มันดับไปต่อหน้าต่อตาแบบนั้นเจ้าค่ะถึงจะคิดว่าถึงจะเป็นการแบบรู้ แต่ความเข้าใจที่กลับด้านที่พี่มุ้ยเมตตาอธิบายแล้วทำให้เห็น ก็คือ พฤติกรรมเหล่านั้นน่ะ มันเป็นการ ติดไปแล้ว หลงสังขารไปแล้วอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ เพราะมัน ก็เลยกลับมาเห็นว่า คือพอ ความเข้าใจที่มันไม่มี เหมือนกับมันไม่มีตัวเราตั้งแต่แรก สิ่งที่เกิดขึ้น
เอากระดาษทิชชู่ให้ดีกว่ามั้งแต่ว่า
ทั้งสังขารปรุงแต่งทั้งตัวเราไม่ว่าจะมีความรู้สึกเป็นตัวเราหรือไม่ใช่ตัวเราคือสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไปมันไม่มี ถึงแม้ว่าจะมีความเป็นเราที่อยากจะทำอะไรจัดการทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นความมีที่ปรากฏให้เห็นให้ได้เรียนรู้ ให้รู้จัก ก็จะเห็นว่าธรรมชาติมันมีแค่นี้อย่างที่องค์หลวงตาสอนเจ้าค่ะ ว่าจากไม่มีมีขึ้นมา เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปของเขาเอง เข้าใจมากขึ้นตรงที่ไม่มีใครต้องทำอะไรให้เป็นอะไรแบบนั้นเจ้าค่ะ ตอนนี้ก็ส่งการบ้านแค่นี้
ไอ้ที่มาเข้าใจตรงเนี้ยเข้าใจมาต้อง เพิ่งมาเข้าใจที่ตอนมาถึงวัดนี่ หรือว่าเข้าใจมาจากบ้านแล้วตรงเนี้ยที่ว่าเขาผิดไปแล้วมาเข้าใจใหม่
เข้าใจจากที่บ้านจากพี่มุ้ยกับแม่โมเมตตาแบบชี้แนะ
ตั้งแต่อยู่ที่บ้านแล้วก่อนมาถึงวัดแล้วหรือมาที่นี่
แต่ชัดเจนขึ้นก็ตอนนี้เจ้าค่ะ
เดี๋ยวนี้อ๋อ พวกนี้ต้องอยู่วัดตลอดมั้งเนี่ยกลับบ้านแล้วหลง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 กันยังไงวะ อ๋อก็ใจก็ถูกต้องแล้ว แก้ไขความเห็นผิดให้มันเป็นสัมมาทิฏฐินะ
เจ้าค่ะหลวงตา
แค่นั้นแหละ
ก
แล้วก็เดี๋ยวให้กัลยาณมิตรก็ช่วยเขามีตั้งหลายคนอยู่แล้วให้ก็ช่วย
ราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ลูกอมของ ไอ้ไปไหนแล้วอุ้ยอ่านโอสถไปไหนแล้วลูกอมพวกอะไรนะยาอมไปไหนหมดแล้วหมดแล้วเหรอ มาแจกกันเป็นถุงๆซองๆแล้วหมดแล้วไม่ใช่เจ้าของอุ้ยอ่านนะ ลูกอมอ่ะหมดแล้วเหรอ ไม่มีแล้ว เอามาแจกกันเนี่ยเจ้าของก็มาเนี่ย <laughs> ผมมาแจกไปแล้วนะแจกไปทีๆแล้วว่ามันหมดไปแล้วเนี่ย อ้าวคนอื่นว่าไง อะไรฮะใครจับไมค์ต้องเอากระดาษทิชชู่มาให้เจ้า
กราบขอโอกาสเจ้าค่ะ จริง จริงๆมันก็ไม่มีอะไรเจ้าค่ะมัน คนมันเข้าใจผิด จริงๆสังขารก็เป็นสังขารใจมันก็เป็นใจ ธรรมชาติมันเป็นของมันอย่างนั้นนะเจ้าค่ะ ถ้าเรายอมรับทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้น ทุกอย่างที่เป็นสังขารก็เป็นสังขารอยู่แล้ว มันไม่มีตัวเราไปเป็นอะไรเป็นสังขารตัวเราเป็นใจ เพราะมันเป็นธรรมชาติของมันเองเจ้าค่ะ มันเห็นได้ด้วย ปัญญาใจเจ้าค่ะ
มันจะมีคนมีผู้หาอยู่ ในใจลึกๆของจันทิมาเนี่ย มันเป็นนิมิตอย่างเงี้ยเหมือนกับว่า เราก็เดินเหมือนกับเดินจงกรมแล้วก็เดินไปเงี้ยเราก็เกาหัวแก๊ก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 เดินไปก็เกาหัวซ้ายขวาก็เดินเกาหัวหมายถึงว่าเอามือเกาหัวไม่ใช่ว่าเกาแบบคันหัวนะ
เจ้าค่ะ
เขาเรียกอะไรนะเดินแล้วก็ นิมิตว่าเดินแล้วก็มือ เหมือนกับหันซ้ายหันขวาหาอะไรอย่างเงี้ย แล้วหาไม่เห็นแล้วก็เอ๊ะมันอยู่ไหนวะเอ๊ะมันอยู่ไหนวะอะไรคล้ายๆทำนองนั้นแหละ เนี่ยคือนิมิตภาพมันเป็นอย่างเงี้ย ในใจเรา แสดงว่ามันมีตัวตนที่ไปหาเราก็ยังเข้าใจผิดคือ ยังยึดมั่นถือมั่นในใจเราเรื่องว่ามีตัวตนแล้วจะเอาตัวเราเนี่ยเป็นนิพพาน แล้วเราก็พยายามจะดิ้นรนหาให้นิพพานให้ได้ในปัจจุบัน แล้วพยายามไม่ให้มันหลุดจากนิพพาน พยายามจะรักษานิพพาน
อ๋อ
เนี่ยมันมีอยู่เนี่ยมันเป็นนิมิตในใจมันไม่ ได้สิ้นตัวตน
เจ้าค่ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจเจ้าค่ะ มีตัวเรารักษาใจอยู่
ใช่ใช่ใช่
เจ้าค่ะ
อันนี้มันหลายคนก็เข้าใจผิดตรงนี้นะ เนี่ยพวกที่นั่งรอบๆเราทั้งหมดนั้นมันก็จะพวกนี้มันก็จะตรงเนี้ยผิดกันไปแถว เข้าใจผิด มัน พุทธเจ้าตรัสสัพเพธัมมาอนัตตาความเป็นตัวตนของเราไม่มีอยู่มีแต่อนัตตา
เจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณหลวงตาเจ้าค่ะ
เหลืออีก10 นาที
กับขอโอกาสเจ้าค่ะ ไม่มีข้อสงสัยอะไร จะส่งเจ้าค่ะแล้วก็ไม่ได้มีการบ้าน เพราะมันก็เป็นธรรมดาไปเลยมันก็เลยไม่ได้ว่าเป็นการบ้านเจ้าค่ะ
โอเค โอเค
กับขอบพระคุณเจ้าค่ะ
มุ้ยโอเคโอเค มุ้ยโอเค สาธุ
เจ้าค่ะกราบขอบคุณเจ้า
อ้าวก็เดินเหลืออีก10 นาที ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ไง นมเล็กว่าไง
กราบนมัสการค่ะ พยายามจะนึกการบ้านค่ะ นึกไม่ออกค่ะ น่าจะมีความระแวง
ก็ตั้งใหม่ตั้งใหม่
น่าจะมีความระแวงอะค่ะ
เป็นยังไงระแวงน่าจะเป็นการระแวง
ระแวง เกี่ยวกับพลังงานนะคะโยมอธิบายไม่ถูก ประมาณนั้นนะคะ
ไอในใจของโยมเล็กเนี่ยมันเดียว มันทำไมนิมิตมันซ้อน มันเปลี่ยนไปเป็นขณะจิต นิมิตของคนอื่นก็มีนิมิตเป็นอย่างนี้ก็แสดงถึงเขาปฏิบัติผิดแบบนี้ถูกแบบนี้อะไรเงี้ยก็จะเป็นนิมิตเดียว แต่ของโยมเล็กมันมีนิมิต เปลี่ยนไปเรื่อยๆมันซ้อนกัน บางนิมิตมันเห็นเป็นเหมือนกับมีตัวเราถูกขังอยู่ในเรารู้สึกว่าเราทุกข์เราอยากออกจากทุกข์นี่บางนิมิตคือ ที่เป็นที่นี้ก็ถือว่ามีตัวเราติดอยู่ในคุกของความทุกข์แล้วก็มีตัวเราอยู่ในคุกแล้วเราก็เขย่าลูกกรง เหมือนลิงอุลังอุตังที่จะออกจากลูกกรงให้ได้ เนี่ยบางขณะ แสดงว่าบางขณะก็หลง ไปยึดเอาความทุกข์เป็นตัวเราของเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเราทุกข์เราอยากออกจากทุกข์ บางขณะจิตก็เหมือนกับเป็นหมีที่ดุร้ายที่จะตะปบใครเวลาไม่ได้อย่างใจตะปบ แต่บางขณะจิตมันซ้อนกันอยู่ยังไงไม่ได้ บางขณะจิตมันเหมือนในเบื้องหลังของไอ้พวก ไอ้ลิงอุลังอุตังที่เขย่าลูกกรงหรือหมีที่ดุร้ายมันกลับเป็นความไม่มีอะไร เบื้องหลังนะ มันกลับเป็นความว่างเปล่า แสดงว่าโยมเล็กเนี่ยมันซ้อนกันอยู่ในจิต ซับซ้อน เข้าใจสภาพของความไม่มีอะไรด้วย แต่ชีวิตความเป็นอยู่หลงกับความมีความเป็น เนี่ยมันซ้อนกันอยู่โดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ตัว ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
คือความไม่มีอะไรก็เข้าใจ แต่ไปอยู่กับความมีและอยู่กับเวลามีอารมณ์ก็ปล่อยของขึ้น
ค่ะ
มันเป็นยังไงจริงก็เปล่า เนี่ยตรงนี้เรามันอ่านใจตัวเองไม่ขาดเป็นขณะจิตแล้วก็หลงไว้กับสังขารปรุงแต่งถ้าแบบนี้ มันไม่ได้กลายเป็นความไม่มีมันไม่มีตัวตนไม่มีอารมณ์ก็เป็นเพียงแค่เป็นอารมณ์แต่ไม่มีตัวตนของผู้มีอารมณ์
จริงค่ะก็รู้สึกว่าเริ่มชัดเจน 2-3 วันเนี้ยค่ะชัดเจน เมื่อวันจันทร์ที่หลวงตาทักไปอะค่ะ
โยมเล็กไปพิจารณาตรงนี้นะ ให้เกิดปัญญารู้แจ้งนะ ตรงที่นิมิตที่หลวงตาบอกเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
กราบนมัสหลวงตาเจ้าค่ะ
จะว่าไง
หลวงตาก็ 2-3 วันนี้ขออนุญาตนะคะหลวงตาจากที่ฟังหลวงตาไปวันนั้นนะ ตาก็ยังเหมือนว่าที่หลวงตาสอนตามไปเมื่อ2 วันที่ผ่านก่อนเนี่ยค่ะ เหมือนคนที่ ไม่ได้ดั่งใจอะค่ะ แล้วก็ไปอยู่กับไอ้เหมือนแต่อารมณ์ที่ถูกรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ กลับไปพิจารณาเหมือนกันแต่พอดีที่ผ่านมา2 วันเนี่ยหนูก็ มีความรู้สึกว่ามันฟุ้งกระจายมากเลยอะจิตอะ แล้วก็มีผัสสะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันไม่ทันค่ะมันลืมไปเลยว่าทุกอย่างมันปรุงแต่งอะไรเนี่ยมันลืมไอ้เรื่องธรรมชาติของความมีเกิดดับอะไรเนี่ยมันไปอยู่กับอันนี้หมดเลยอะแต่ว่าณวันเมื่อกี้มาก็มีรู้สึกมันอึดอัดแต่ว่าพอนั่งฟังไปสักพักหนึ่งเหมือนสติมันกลับขึ้นมาว่าตอนนี้ก็ ค่อยค่อยค่อยสงบขึ้นนะคะหลวงตาหนูขอการชี้แนะนิดนึง ว่า
โยม อุการตาเนี่ยมันเหมือนกับว่ามัน ก้อนหินถูกก้อนหินก้อนใหญ่ๆมันทับไว้ ลำพังตัวเราเองดันก้อนหินก้อนใหญ่ๆที่ทับไว้ไม่ออกไม่หลุด เหมือนมันเราโดนหินกลิ้งมาจุกเขาแล้วมาทับตัวเราไว้ นอนแปบอยู่กับพื้นดิน แล้วเราก็ไม่มีแรงที่จะดันก้อนหินนั้นให้หลุดออกไป ต้องอาศัยประสาน ภายในกับภายนอกพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะบุญบารมี แล้วก็ความศรัทธา เต็มเปี่ยมไม่มีพร่องรวมเป็นหนึ่งเดียวที่ใจ ต้องระเบิดอวิชชากิเลสตัณหาอุปาทานสังโยชน์ทั้งหมดโดยถาวรสิ้นเชิงตั้งแต่นี้ต้นไปให้เกิดสัมมาทิฏฐิดับมิจฉาทิฏฐิอวิชชากิเลสตัณหาอุปาทานสังโยชน์ทั้งหมดระเบิดอวิชชาทิ้ง ความจริงอวิชชาไม่มีอยู่จริงหรอกมันแต่ความโง่ความไม่เข้าใจความหลงผิด อันไหนเราก็ไม่รู้ตัวว่าเราหลงผิดอะไรว่ามันมั่วๆผสมผสมกันอยู่แต่ไม่มีปัญญาลำพังเราเองเรามันจมนะลำพังตัวเองจมอยู่ มันระเบิดอวิชชากิเลสตัณหาอุปาทานที่มันปิดบังไว้ไม่ได้ อันนี้มันมั่วๆผสมอยู่ ก็ลำพังแต่ตัวเราเองไม่ได้ต้องเนี่ยรูปที่แจกให้ไปเนี่ยรูปพุทธเจ้าพระอรหันตุทุกองค์เนี่ย พระอรหันตสาวกเนี่ย เอาไปถือข้าวแล้วก็ อธิษฐานนะอธิษฐานให้ถึงใจ อธิษฐานให้ถึงใจ ตอนเช้าที่นำแผ่อธิษฐานประจำที่ว่าอธิษฐาน
เจ้าค่ะ
เนี่ยขอให้เกิด สติสมาธิปัญญาเป็นสัมมาทิฏฐิดับมิจฉาทิฏฐิอวิชชากิเลสตัณหาอุปาทานสังโยชน์ทั้งหมด เข้าถึงให้ทำเนี่ยเข้าถึงธรรมแท้เข้าถึงใจแท้ ธรรมแท้กับใจแท้รวมเป็นหนึ่งเดียวกันจนเป็นธรรมธาตุนิพพานธาตุ โดยถาวรสิ้นเชิงตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเธอแล้วก็ซ้ำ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 ทั้งวันนะทำสักพักหนึ่งอ่ะสักเดือนหนึ่ง
ค่ะ
เป็นคำบริกรรมเลยเอามาถือไว้
เจ้าค่ะ
รูปที่ให้ไปรูปพระพุทธเจ้าพระอรหันต์พระอรหันต์เนี่ย
เจ้าค่ะ
สายหลวงปู่มั่นทั้งหมดเนี่ย
เจ้าค่ะ
แล้วก็เอามาถือไว้แล้วอธิษฐานซ้ำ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 นึกถึง พุทธ <coughs> นึกถึงไอ้บทอธิษฐานที่ว่าอธิษฐานทำพลังลมปราณน่ะ
เจ้าค่ะ
นึกถึงพุทธานุภาพนะธรรมานุภาพนะสังฆานุภาพนะนะ และบุญบารมีของเรา อธิษฐานนึกถึงพระพุทธเจ้าพระ อรหันต์ทุกองค์ อรหันต์สาวกของพระองค์ด้วยและพระอรหันต์ ในสายหลวงปู่มั่นด้วยพระอรหันต์สาวกพุทธเจ้าทุกพระองค์ด้วย ก็นึกเนี่ยแล้วก็ น้อมเอาพุทธานุภาพนะธรรมานุภาพนะสังฆานุภาพและบุญบารมีของเราที่เราทำแล้ว ด้วยศรัทธาเต็มเปี่ยม เป็นพละห้าอินทรีย์ห้าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาศรัทธาเต็มเปี่ยมไม่มีพร่อง อธิษฐานซ้ำๆเงี้ยนึกว่าสักเดือนหนึ่งเหมือนข้าบริกรรม เอาถือไว้เลยถือติดมือไว้รูปเล็กก็ได้มันถือง่าย เนี่ยแล้วก็ ถือติดมือไว้สักเดือนหนึ่งน่าจะเห็นผล ถ้าเราศรัทธาไม่พร่องนะเพราะตอนนี้มันมั่วๆผสมแล้วมันผสมผสมกันจนเราแบบ ใกล้ๆ มันช่วยตัวเองไม่ค่อยได้มันดีขึ้นเยอะนะดีขึ้นมากแล้วแต่ยังช่วยตัวเองไม่ได้ มันดีมันเหมือนกับเราปล่อยให้ สุขภาพจิตเนี่ยมันเสียมานาน เราปล่อยให้สุขภาพจิตเนี่ยมันเสียมานานเกินไป จนกระทั่ง มันซ่อมไม่ค่อยไหวลำพัง ร่างกายลำพังธรรมที่ฟังให้เข้าใจเนี่ยมันไม่พอที่จะไปซ่อม เราต้องอาศัย ศรัทธา เต็มเปี่ยมไม่มีพร่อง เข้าใจเนาะ
เข้าใจค่ะ
ลองทำอย่างนี้สัก ให้มันทั้งวันทั้งคืนทั้งวันได้ศรัทธาเต็มเปี่ยมไม่พอเหมือนเป็นคำบริกรรมอธิษฐานซ้ำๆๆๆจำได้เนาะคำอธิษฐาน
ได้เจ้าค่ะ
แล้วก็ ทำอย่างเงี้ย แล้วเดือนหนึ่งอ่ะประมาณเดือนหนึ่งเดือนกว่า เราว่าน่าจะเห็นผลนะถ้าทำอย่างต่อเนื่องแล้วศรัทธาจริงๆเต็มเปี่ยมก็น่าจะเห็นผล มันน่าจะมีอะไรชัดเจนขึ้นช่วยตัวเองได้
เจ้าค่ะ
ต่อไปก็ช่วยตัวเองได้แต่ตอนนี้มันเหมือนกับอยู่ในสภาวะที่เชื่อตัวเองไม่ได้นะ
กราบขอบพระคุณ
เอาเอวังก็มีด้วยประการราชนี